ตุ๊กตาไซเรนเฮดตัวใหญ่มาแล้ว อุ้ยมันบุกเข้ามาทางนี้แล้วเจ้าเปาจะหนีทันไหมเนี่ยอุ้ยมาแล้วเจ้าเปาไซเรนเฮดมาแล้วเร็วเร็วหนีเร็วหนีครับตอนนี้เจ้าเปาครับเฮ้ย รถล้มเลยนั่นไง โอเคครับเดี๋ยววันนี้เจ้าเปาครับโชว์สเต็ปการขับรถไถขาโอ้โห นี่ครับ อันนี้เป็นการขับรถไถขาครั้งแรกของเจ้าเปาครับ แต่ดูสเต็ปซะก่อนครับมามาไม่หยุดไม่หยุดอันนะนะโอ้โห มาแล้วครับ ยกยกยกล้อโชว์ยกล้อโชว์โอเคครับเตรียมตัวครับถัดไปครับเลี้ยวโค้งครับเลี้ยวโค้งครับเออ ดิฟแล้วครับ มาแล้ว เฮ้ยแย่แล้วชุดโกโกวามาเจ้าเปาเร็วๆเฮ้ยชุดโกโกวามาแล้วมาแล้วมันเดินตามมาแล้วครับโอ้โหนี่โอ้ ชุดโกโกวาเดินตามมาข้างหลังครับเร็ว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 หนีแล้วครับอืมไม่ทันแล้วลอกบอกเลย นี่ต่อไปครับ นี่ครับยกล้อจัดการครับ เฮ้ยน้องๆอย่าทำตามเจ้าเปานะครับอันนี้อันตรายนะครับเป็นวิธีการขับที่ไม่ถูกต้องครับ การขับที่ถูกต้องต้องสวมชุดให้เรียบร้อยครับ คืออุปกรณ์ยิงเหรอครับวันนี้เตรียมตัวครับเล็งครับอืมตอนนี้ชักลอกปืนขึ้นมาครับเตรียมตัวจะยิงตุ๊กตาสควิดเกมครับเตรียมตัวยิงยัง ตุ้ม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 ว้าตุ๊กตาสควิดเกมระเบิดไปเลยครับ โอ้โหนี่มันนี่มันรถไถขาหรือว่ามันปืนบาซูก้ากันแน่เนี่ย <laughs> ขี่โชว์ทางวิบากครับ ครับพอแล้วไปลุย โอ้ต้องขี่ตามเส้นตรงนี้ไปเลยอ๋อ ครับขึ้นเนินครับจะขึ้นได้ไหมจะขึ้นได้ไหม <laughs> บอกว่าขึ้นได้แล้วได้แล้วได้แล้วทำไงทำไงเขาได้ ปึ๊บอ่าได้แล้วครับผม ตอนนี้เจ้าเปาไปเติมพลังมาเรียบร้อยครับ
Okay.
พร้อมลุยครับ ไปครับ
ต้องจอดรถตรงนี้ไว้ก่อน
จอดทำไมอ่ะ อ๋อซุ่มดูเหรอมันมีอะไรมา เมื่อกี้มันมีไซเรนเฮดหรอนี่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 พ่อพามาดูพ่อพามาดูนู่นอยู่บนหลังคานู่นน่ะ ไซเรนเฮดใส่ชุดโกโกวาโอเคโอเคไปไปไปครับ เจ้าเปาซุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ทำไงดีอะต้องขับรถหนีแล้วแหละเพราะว่าไป
แอบทางนี้ทางนี้
อุ้ยมันเดินเข้ามาใกล้แล้วเจ้าเปามันเดินมาเรื่อยๆแล้วไปเร็วดิไปเร็วหนีเร็วไปครับไปครับหนีหนีหนีก่อนเร็วไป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  อุ้ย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  แล้วรถเราแล้วลืม แต่ว่ารถเราอะ เอ้ารถเราจอดอยู่ตรงนี้เฮ้ยแย่แล้วเจ้าเปา มันมีตุ๊กตาสควิดเกมเดินมา มันจะมาขโมยรถเราแล้วแต่ว่ามันจะหยิบรถเปาไปแล้วนั่นน่ะ
แต่หนูเห็นว่ามันช่วย
เฮ้ยมันจะเอาแล้วมันจะเอาแล้วเร็ว มันจะหยิบรถเปาไปแล้วเจ้าเปายิงครับ
ยิงยังไงก็ไม่ตาย
ทำไมอะ
มันเป็นเด็ก
<laughs> แล้วเราจะทำไงดีอะ สวัสดีครับขอรถคืนได้ไหมครับขอนะขอนะ โอเคไม่เอาก็ได้ ไม่เร็ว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 โอเคครับเอาเอารถคืนมารถคืนมา โอ้ยเกือบไปแล้วหนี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 ก่อนครับไปครับตอนนี้เจ้าเปาได้รถแล้วครับหนีเลยเร็ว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  โอ้ย เกือบไปเลย โอเคโอเคเอาไปไปครับไปครับเอารถไปซ่อนไว้ก่อนครับเอารถไปซ่อนไว้
Okay.
เออ เกือบไปเลยเนี่ยเมื่อกี้เราทิ้งรถไว้อะเกือบโดนขโมยเลย
Yes.
อะไรนะ
หนูได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ปอแปะ
ได้ยินเสียงอะไรป๊อปแปะหรอ อุ้ยแย่แล้วครับ ตุ๊กตาไซเรนเฮดตัวใหญ่มาแล้ว อุ้ยมันบุกเข้ามาทางนี้แล้วเจ้าเปาจะหนีทันไหมเนี่ยอุ้ยมาแล้วเจ้าเปาไซเรนเฮดมาแล้วเร็วเร็วหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว อันนี้มันขับภาษาอะไรครับเนี่ย น่าตลกจริงๆเลยตายแล้วครับตอนนี้เจ้าเปาครับเฮ้ย รถล้มเลยนั่นไง เห็นไหมเวลาเราขี่เราไม่ใส่เครื่องป้องกันน่ะเรารถล้มแล้วจะบาดเจ็บได้ไหนเจ็บตรงไหนอะเจ็บตรงไหน
ไม่เจ็บอ่ะ
ไม่ <laughs> เจ็บเหรอโอเคครับเพื่อนๆต้องระวังนะครับขับรถไถขาต้องใส่อุปกรณ์ safety ด้วยใช่ไหมเจ้าเปา ใช่ไม่งั้นจะอันตรายได้ เป็นไงครับวันนี้เล่นรถไถขาสนุกไหมครับเจ้าเปาครับ สนุกอ่ะฝากบอกเพื่อนๆว่าอย่าลืม
ก็ได้ก็จะเข้ามาใช้ ค่ะบ๊ายบาย
โอเคครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง pao story ด้วยนะไปแล้ว